เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนเคลื่อนจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากกัน กองไฟ สูงควายตามคอก คงยังไม่หมดดับดอกฉันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้าพัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้ แดนไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย กองไฟ สูงควายตามคอก คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไป บอกเขาน้ำนา ให้ แดนไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปสุขหน้ากับอกแม่เอ๋ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้านคนเดียว ก็จะพูดเรื่องที่อาจจะ หนักๆลึกๆหน่อย แต่ว่าก็ก่อนอื่น ก็ พอดีเอาเพลงเดือนเพ็ญมา ก็อยากจะมอบเพลงเดือนเพ็ญนี้ให้กับ นักต่อสู้ ทั้งหลาย ที่ ต้องพำนักอยู่แดนไกล ไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ คุณอัศนีพลจันทร์หรือท่านอัศนีพลจันทร์หรือที่เราเรียกว่านายผีนั้น ประพันธ์ในขณะที่อยู่ต่างแดน นะอยู่ต่างแดนแล้วก็ต้องกลับมาก็คือพร้อมกระดูกนั่นแหละ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ว่า คนเหล่านี้รวมทั้งจิตรภูมิศักดิ์ที่ เรามีเพลงของเขามาร้องเพราะเป็นปัญญาชนปฏิวัติในอดีตที่มีความสามารถมากในเชิงกวีในเชิง งานเขียนประวัติศาสตร์ ร้อยกรองร้อยแก้ว ซึ่ง สายทานประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ประชาชนนั้นมันได้ส่งทอดมามันไม่ใช่ว่าเสื้อแดงเกิดขึ้นลอยๆ ไม่ใช่ว่าการต่อสู้ประชาชนในยุคนี้จะเกิดขึ้นลอยๆนี่เป็นสายทานประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ อย่างน้อยที่สุดตัวดิฉันเองก็ เป็นผลผลิตในท่ามกลาง และระยะเวลาก็เกือบ สี่สิบ ปี ก็ได้รับ อิทธิพลและได้รับรู้ ผลงานของนักต่อสู้ในอดีตเป็นต้นมา และก็ไม่ได้นึกไม่ได้ฝันว่าในตอนปลาย ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของประชาชนนั้นประชาชนจะสามารถ พลิกกลับมา สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในการต่อสู้ในหน้าใหม่อย่างองอาจกล้าหาญอย่างแบบคนเสื้อแดง รวมทั้งแกนนำทั้งหลาย ที่ ในทุกระดับที่ได้ช่วยกันสร้างขบวนการประชาชนขึ้นมา และนี่ไม่ใช่ผลงานของคนคนเดียวเป็นผลงาน ของคนทั้งมวลและเป็นสายธารประวัติศาสตร์ที่สืบทอดมานะคะ ก็วันนี้เรา จะคุยกัน เรื่อง หนักๆสักหน่อยก็คือพรรค ความสัมพันธ์นะคะพรรค และก็องค์กรต่อสู้ของประชาชนและรัฐบาล ก็พอดีอาจจะกระทันหันเพราะว่า ไม่ไม่แน่ใจว่า มี ได้ได้เตรียมขึ้นนะฮะหัวข้อไว้หรือเปล่าแต่ที่เราตั้งใจเอาไว้ที่ ที่คิดเอาไว้ก็คือว่าเราวันนี้เราจะพูดเรื่อง พรรค ความสัมพันธ์ระหว่างพรรครัฐบาลและองค์กรต่อสู้ของประชาชนนะคะ ทำไมเราต้องพูดเรื่องนี้ เพราะว่าขณะนี้ดังที่เราจะมองเห็นแล้วว่า สัญญาณแห่งการต่อสู้รอบใหม่เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วความจริง ถ้าจะว่าไป สัญญาณแห่งการต่อสู้รอบใหม่นั้นมันเกิดขึ้น ทันที หลังจากที่ ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง สำหรับเรา การต่อสู้ของเราเป็นการต่อสู้ทางการเมือง ในช่วงเวลา ที่เราต่อสู้ที่คณะรัฐประหารยึดอำนาจหนึ่ง หรือในยามที่พรรคประชาธิปัตย์ ช่วงชิงอำนาจจากประชาชนด้วยวิธีการที่ไม่ ถูกต้องชอบธรรม แม้จะอ้างว่ามาจากการซาวเสียงในสภาก็ตาม ได้เป็นรัฐบาล เราก็มีการต่อสู้ของปีกหนึ่งของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย นั่นก็คือพรรคการเมืองที่มาจากพรรคไทยรักไทย และนปชพร้อมกับขบวนการเสื้อแดงทั้งมวลนี่เป็นปีกหนึ่งแห่งการต่อสู้ขณะนั้นเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล อีกปีกหนึ่งก็มีฐานะเป็นรัฐบาลมีฐานะเป็นกลไกรัฐในระบอบเก่า และ มีองค์กรประชาชนของฝั่งเขา หมายความว่าในสองฝั่งนั้นน่ะ ต่างฝ่ายต่างมีหนึ่ง มีพรรคการเมืองคนละซีก ฝั่งนี้มีพรรคไทยรักไทยและพรรคที่ พัฒนามาจากพรรคไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นพลังประชาชนหรือเพื่อไทยก็ตามฝั่งโน้นมีพรรคอะไรประชาธิปัตย์แน่นอน ส่วนพรรคอื่นๆที่ไปร่วมเขาเรียกว่าพรรค ฉวยโอกาสตามผลประโยชน์ พร้อมที่จะอยู่กับ ปีกไหนก็ได้แต่นี่ขอโทษนะฮะเราก็ไม่ได้หมายความถึงพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน เราหมายถึงพรรคการเมือง ที่ผละจากพรรคไทยรักไทย แล้วก็ เมื่อเห็นว่า สถานการณ์หนักหน่วงและคิดว่าอนาคตการต่อสู้นั้นหมดแล้ว จึงกระโดดไปอยู่อีกฟากหนึ่ง ไปร่วมกับ พรรคประชาธิปัตย์ แล้ว เป็นรัฐบาล ที่อยู่บนความขัดแย้งสูงยิ่ง เพราะนั้นสองปีกหมายความว่าแต่ละฝ่ายมีพรรคการเมืองคนละซีก นะแล้วก็มีพรรคส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะไปอยู่ซีกไหนก็ได้เพื่อให้ตั้งเป็นรัฐบาล องค์กรประชาชนล่ะ ฝั่งเรามีนปช มีขบวนการเสื้อแดงฝั่งโน้นมีใคร องค์กรประชาชนก็เป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ในชื่อหนึ่ง และรวมทั้งองค์กรเล็กน้อยเช่น เขาตั้งชื่อมากจนอาจารย์ธิดาจำไม่ค่อยจะได้ บางส่วนก็แยกไปจากพันธมิตรประชาชนบางส่วนก็เป็นชุด ต่อต้านคอร์รัปชันในชื่อในชื่อนะแต่เรื่องจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นที่คุณวีระสมความคิด นะไปติดคุกอยู่กัมพูชาก็เป็นชื่อองค์กรแยกแต่หมายความว่ามันจะมีชื่อองค์กรประชาชนเนี่ยอยู่ในฝั่งระบอบอำมาตย์เช่นเช่นที่ในหกตุลาก็จะมีนวพลมีกระทิงแดง นะคะมีอภิรักษ์จักรี อ่าแล้วก็กลุ่มสารพัดกลุ่ม นั่นเป็นองค์กรประชาชนแต่เป็นองค์กรประชาชนของระบอบอำมาตย์ สำหรับเราเป็นองค์กรประชาชนของ ระบอบประชาธิปไตย นี่นี่เป็น เขามีพรรคฝั่งนี้ก็มีพรรค เรามีองค์กรประชาชนเขาก็มีองค์กรประชาชน แล้วเมื่อเรามาเป็นรัฐบาล เราก็มีรัฐบาล ในฝั่งเขาก็ยังมีกลไกรัฐเพราะความเป็นรัฐบาล หมายความว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลที่คุมกลไกรัฐทั้งปวงได้เพราะมีกลไกรัฐจำนวนมากที่ไม่ยึดโยง กับประชาชน คือพูดง่ายๆไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหนึ่ง อีกหนึ่งก็คือไม่ยึดโยงกับรัฐบาล แปลว่ารัฐบาลบังคับไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ นะก็คงไม่ต้องแจกแจงว่ามีองค์กรอะไรบ้าง เพราะนั้นแปลว่าในสองฝากฝั่ง ฝั่งหนึ่งเป็นของระบอบอำมาตย์อีกฝั่งหนึ่งเป็นของระบอบประชาธิปไตย ในท่ามกลางการต่อสู้เนี่ย มันก็มีพัฒนาการ ฝั่งของประชาธิปไตย พรรคการเมืองในยามที่พรรคการเมืองนี้ถูกกระทำและเพลี่ยงพล้ำ กลับปรากฏว่าองค์กรประชาชนนั้นเข้มแข็งเติบโตนั่นคือการเติบใหญ่ของขบวนการเสื้อแดงและนปช จากพัฒนาจากแนวร่วมหลวมๆจับมือกันจนกระทั่งเป็นองค์กรที่มีการนำชุดเดียว และจากองค์กรที่จากที่มีการนำชุดเดียวเป็นการนำโดยหลักการ มีแนวทางมีนโยบายมีทฤษฎี ขึ้นมารองรับมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีหนึ่งชุด นะเป็นการเติบโตที่เติบใหญ่อย่างรวดเร็วเพราะอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำ และมีความสัมพันธ์สามัคคี กันอย่าง ค่อนข้างค่อนข้างอ่า ค่อนข้างไปได้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือไปได้สวยหมายความว่าในภาวะที่ถูกกระทำนั้นน่ะ ความเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันหรือความเป็นมิตรกันในท่ามกลางการต่อสู้แบ่งหน้าที่กันทำนั้นทำได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่ เราต่อสู้ เพื่อขอเป้าหมายคือยุบสภา ยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่แน่นอนพรรคการเมือง ก็ปรารถนาที่จะให้มีการเลือกตั้งและได้มีบทบาท อันนี้เราจะเห็นการทำงานที่ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทแน่นแฟ้นนะฮะมีการสนับสนุนหนุนช่วยกันเป็นอย่างดี มิฉะนั้น การต่อสู้ของประชาชนและการเติบใหญ่ของเสื้อแดงก็คงจะ เราต้องยอมรับความจริงคงจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจาก พรรคการเมืองที่มาจากพรรคไทยรักไทยเดิม อาจจะพูดได้ว่าสมาชิกของคนเสื้อแดงและฐานเสียง ของพรรค เพื่อไทยซึ่งพัฒนาการมาจากพรรคไทยรักไทยเดิมนั้นเป็นฐานเสียง และเป็นสมาชิกอันเดียวกันเพราะนั้นสมมุติว่าเราตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทย ตอนตอนเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ย มีคนจดทะเบียนเป็นสมาชิกเท่าไหร่ดูเหมือนจะแสนคนเอง แต่ว่าถามว่าพรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งมาสิบห้าล้านกว่าเกือบสิบหกล้าน แต่ก็ยังน้อยกว่าตอนพรรคไทยรักไทยซึ่งสิบเก้าล้าน แปลว่าก็หายไป สามสี่ ล้านนะเพราะนั้นนี่เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นกัน สามสี่ ล้าน สามสี่ ล้านนั้นอาจจะไปกลายเป็นฐานเสียงของ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ มองในอีกแง่หนึ่งนะก็แต่นี่ก็คือสิบห้าล้านกว่า สิบห้าล้านกว่าแต่สมาชิกพรรคเนี่ยมีแสนกว่าเพราะนั้นคำถามว่าสมาชิกพรรคกับฐานเสียงเนี่ย ความเป็นสมาชิกพรรคเป็นการบ่งบอกฐานเสียงหรือไม่ไม่ใช่ นั่นเป็นสมาชิกที่เป็นทางการ มันไม่เหมือนความการสนับสนุนด้วยใจ เหมือนกันถามนปชนปชไม่ได้เร่งรีบในการที่ว่า หรือว่ากระตือรือร้นมากที่จะไปเที่ยวเรียกหาบัตรประจำตัวประชาชน นะเอามาลงทะเบียนกระดาษที่แสดงหรือบัตรที่แสดงว่าเป็นนปชนั้น มันไม่ได้มีความหมายเท่ากับหัวใจ เพราะว่าบัตรเนี่ยอาจารย์สังเกตดูเลยนะฮะเด่นสังเกตดูว่า บางครั้งเนี่ยคนที่มาทำเนี่ยไม่ใช่คนเสื้อแดงหรอก แต่พยายามเขียนตามเอกสารว่าได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเราไม่ค่อยจะอะไรเข้มงวดเหมือนเหมือนพระนั่นแหละพระไทยอ่ะใครไปบวชนะส่วนใหญ่ก็ได้บวชทั้งนั้นแหละ นะก็ไม่ได้มีการเข้มงวดกันอย่างเต็มที่ถือว่าให้โอกาส ให้โอกาสเพราะนั้นเราก็จะเจอพระเสพเมถุนเสพยาบ้านี่อยู่มากมาย อันนี้ของเราก็เหมือนกันเราไม่ได้เข้มงวดตรงทะเบียน แต่ว่าเรา มองทางความคิดและหัวใจสำคัญมากกว่า เพราะฉะนั้น ในยามที่เป็นฝ่ายถูกกระทำหรือในยามที่หาเสียงเพื่อการเลือกตั้ง ความสัมพันธ์ ระหว่างพรรคการเมืองกับองค์กรประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน จะเป็นไปด้วยดียิ่ง จะราบรื่นเป็นไปด้วยดียิ่งเพราะมันมีเป้าหมายเขาเรียกว่าเป้าหมายระยะสั้น เหมือนกัน เราจะดูเป้าหมายระยะสั้นเราดูคำขวัญในการต่อสู้เช่น ตอนนั้นเราบอกว่ายุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชน ยุบสภาก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันพรรคการเมือง ก็ได้ประโยชน์การต่อสู้ประชาชนก็ตรงเพราะอะไรเพราะการต่อสู้ประชาชนต้องเป็นขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเราก็คือ เราต้องล้มรัฐบาลที่มาจากระบอบอำมาตย์ที่เป็นผลพวงจากการ หนุนช่วยของคณะรัฐประหาร เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายเดียวกัน ทีนี้ เมื่อกี้ที่เราพูดว่าเริ่มการต่อสู้รอบใหม่คืออย่างไรเมื่อเราได้เป็นรัฐบาล เมื่อเราได้เป็นรัฐบาลแปลว่าชัยชนะ ในเป้าหมายระยะสั้นเบื้องต้นนั้นบรรลุ บรรลุ จึงต้อง ในคนในการต่อสู้ของประชาชนนั้นต้องเดินทางต่อ เพราะเรารู้เลยว่านี่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ในฐานะนักต่อสู้ ทุกคนจะต้องรู้ ว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายของนักต่อสู้ แต่เป้าหมายของนักการเมืองใช่ ก็คือได้เป็นรัฐบาล ได้เป็นรัฐบาล พอต้องการที่จะได้เป็นรัฐบาลและต้องการเป็นรัฐบาลให้นานที่สุดนี่ก็ไม่ผิด แต่คำถามว่า เมื่อเป้าหมายขององค์กรประชาชน ที่เข้ามาต่อสู้นั้น เป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ก็คือ ขณะนี้ชัดๆก็คือเราต้องการที่จะได้รัฐธรรมนูญใหม่ ที่เป็นของประชาชน เขียนโดยประชาชนนะและเพื่อประชาชน นี่เป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ที่ไกลกว่านั้นก็คือระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ก็คือระบอบอำมาตย์ก็ ควรจะ ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ นี่ไม่นี่ไม่ใช่เป็นการพูดทำลายอะไร มันเป็นพัฒนาการกงล้อประวัติศาสตร์ที่มันต้องเป็นเช่นนั้นเอง เหมือนกับที่พยายามจะยื้อยุด สามจี เนี่ย จนกระทั่งลาวเขา สี่จี อ่ะ นะเรา สามจี ยังไม่ได้ยังตอนนี้ก็ สองจี กว่าๆโอ้ยกดไปแล้วก็นั่งรอเมื่อไหร่มันก็หมุนอยู่นั่นนั่นแหละเมื่อไหร่มันจะ มันช้ามาก นะมันช้ามากฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ถามมันแล้วทำไมจะต้องมี สามจี เอาไปเล่นเกมหรืออย่างไรนี่ยกตัวอย่าง แต่ในที่สุดแต่นี่เขาก็ยื้อได้นานนะนี่ดู สามจี เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่สุดเลยว่าคนที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมเนี่ยทางการเมืองเนี่ย มันจะเป็นอนุรักษ์นิยมทางเทคโนโลยีทางเศรษฐกิจจะยื้อยุด ฉุดเอาไว้ จนกระทั่งเป็นเรื่องล้อเลียน กลายเป็นเรื่องตลก ว่าท่านทั้งหลายเนี่ยนะกลายเป็นเรื่องตลกว่า ประเทศลาวซึ่งเป็นประเทศเล็กๆพลเมืองจะน้อยกว่าคนในกรุงเทพด้วยซ้ำเขาก็ใช้ สี่จี ก็ยังไปนินทาเขาว่าจะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร แต่นี่คืออ่าเรื่องที่ ตลกร้าย ตลกเจ็บอะ ตลกน่าสมเพชอะ ว่าพวกอนุรักษ์นิยม แล้วลองดูอะพวกที่ไปคัดค้านเนี่ย คุณดูหน้าเลยคนที่คัดค้านเนี่ยที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไปเข้าข้างบริษัท สามสี่ บริษัทนะแล้วกสทชจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ระบอบอำมาตย์คัดมานั่นแหละแต่เขาไม่สามารถจะอยู่ได้เขาจำเป็นที่ต้องขับเคลื่อนแม้เขาจะมีความคิดและ จำนวนไม่ใช่น้อยก็คืออยู่ในระบอบอำมาตย์และเป็นปฏิปักษ์ ไม่ต้องอะไรบางคนมาจาก เอ็น จี โอ อันนั้นก็เกลียดคุณทักษิณมากเลย นะเกลียดคุณทักษิณมากเลย พูดง่ายๆก็อยู่ฝั่งพันธมิตรนั่นแหละ และรวมทั้งคนอื่นๆด้วยแต่ในที่สุดกสทช ก็ไม่สามารถฝืนกงล้อประวัติศาสตร์ได้เพราะมันจะเป็นตลกที่น่าสมเพชนะคือตลกบางอย่างมันน่าขำอ่ะแต่อันนี้มันน่าสมเพช นะและเป็นที่น่าอับอายขายหน้าเพราะถ้าคุณเดินไปไหนเนี่ยเขาบอกโอ้พวกนี้กสทชมาแล้วพวกนี้นี่ไงไม่ยอมให้มี สามจี พอ เปิดประมูลก็มีพวกมาฉุดเพราะนั้นคุณดูหน้าเลยว่าอนุรักษ์นิยมทางการเมือง ก็จะเป็นอนุรักษ์นิยม ทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ยอมให้เข้าสู่โลกทุนนิยมอนุรักษ์นิยมทางเทคนิคก็คือประมาณว่าถ้าทำนาก็อยากใช้ควายอย่างเดียวนั่นแหละ นะเพราะนั้นโทรศัพท์ก็ขอเอาพูดให้ได้ยินก็พอนะไม่ไม่ต้องส่งข้อมูลไม่ต้องส่งภาพไม่ต้องส่งอะไรเอาแค่เสียง นะแค่เสียงเท่านั้นก็พอ เพราะนั้นนี่เป็นตัวอย่าง เพราะนั้นมันไม่สามารถที่จะฉุดกงล้อ ประวัติศาสตร์แข็งขืนได้ นี่จึงเป็นเรื่องที่ว่า เมื่อเราอยู่กันคนละสองฝากฝั่ง องค์กรประชาชนนี้นะคะมองไปข้างหน้าว่าโดยเฉพาะ คนเสื้อแดงก็คือเราต้องการประชาธิปไตย และต้องการความยุติธรรม จึงต้อง พิจารณาแล้วว่า พรรคการเมือง ที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง ก็ต้องตั้งคำถามว่าต้องการเช่นนี้หรือเปล่า ถ้าต้องการเช่นนี้ เราเรียกว่าเป็นเพื่อนมิตรทางยุทธศาสตร์ แต่ถ้าไม่ได้ต้องการเช่นนี้ หยุดอยู่ตรงเป้าหมายว่าเป็นรัฐบาล ก็จะเป็นเพื่อนมิตรทางยุทธวิธี คือโอเคล้มรัฐแอต่อสู้รัฐประหารโอเค อ่าช่วยเลือกตั้งชนะโอเค แต่เดินต่อไม่โอเค เดินต่อเพื่อนำไปสู่ความยุติธรรม ไม่โอเค หรือเดินต่อ ที่จะเดินต่อไปให้ได้ระบอบประชาธิปไตยจริง ก็ ไม่โอเคแต่อ้อมแอมเพราะจะไม่โอเคโนเค ชัดๆก็ เกรงใจกันไม่กล้าพูด แต่ว่าคำพูดไม่สำคัญเท่าการปฏิบัติ เรามาตรมาตรฐานของ คนที่ทำงานนั้น เราวัดคนที่การทำงาน เราจะไม่วัดที่คำพูดเพราะว่า ตัวอย่างของพรรคการเมืองในฝั่งโน้นก็ที่มีคนให้ฉายาว่าดีแต่พูดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะวัดจากการปฏิบัติว่า เราจะเป็นเพื่อนมิตรทางยุทธศาสตร์ ที่จะ เดินกันไปให้ใกล้จุดหมายของประชาธิปไตย หรือเป็นเพื่อนมิตรทางยุทธวิธี เพราะฝ่ายองค์กรประชาธิปไตยเชื่อมั่นว่า มีแต่ เดินหน้า ให้ได้ระบอบประชาธิปไตยกับความยุติธรรมเท่านั้น มันจึงจะเป็นชัยชนะที่ยั่งยืน ไม่ใช่ชัยชนะด้วยการเล่นละคร ปรองดองไปวันๆแต่การต่อสู้ประชาชน จะเอาชีวิตคน ผลพวงของชัยชนะที่มาจากเลือดเนื้อประชาชนนั้นน่ะ ไปแขวนไว้กับคำพูดลมๆแรงๆไปแขวนไว้กับสัญญาลมๆแรงๆ ไปแขวนไว้กับการประนีประนอมที่ไม่ได้อยู่บน หลักการที่ถูกต้องนั้น มันคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นในฐานะนักต่อสู้มีแต่ต้องยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนเท่านั้น ครึ่งหลังเราคงมาลงรายละเอียด ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพรรคกับองค์กรประชาชนต่อค่ะ